สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม พามาชมมะละกอที่ปลูกไว้ค่ะ นี่ค่ะ แต่โคนต้นหญ้ารกไปหน่อยนะคะ ตอนนี้ ไม่ได้มาดูมาตัดหญ้าให้เลย เขากลายเป็นตัวผู้ค่ะ ดูเนี่ยออกดอกเป็นตัวผู้มา พอดีประนอมไปได้กิ่งของต้นที่เขามีลูก ก็แสดงว่าต้นนั้นต้องเป็นตัวเมียแน่นอน <laughs> กิ่งใหม่เขาออกมามันไม่น่าที่จะกลายเป็นตัวผู้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ จะเป็นตัวผู้หรือว่าจะเป็นตัวเมียมีลูก ก็จะลองมาทาบติดกันดูนะคะ ก็จะลองทำดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่า แต่ยังไงต้นนี้ก็คือต้องทิ้งอยู่แล้ว ก็คือเอามาทดลองดีกว่า เดี๋ยวจะทดลองทาบเอากิ่งของต้นที่เขามีลูก มาลองทาบติดดู มันจะติดไหม <laughs> ต้องลองค่ะ ต้องลอง อะไรที่เรายังไม่เคยต้องลอง <laughs> จะลองทำดูนะคะ เพราะว่าเคยเห็นที่เขาทำอ่ะ แต่เขาไม่ใช่ว่าทำเพราะว่าต้นมันเป็นดอกตัวผู้แบบนี้นะคะ ก็คือเขาทำแบบว่ายังไงอะ เอาต้นใหม่มาติดที่ต้นเก่าอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ประนอมจะลองดูเผื่อว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวเมียได้ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะส่องได้ไหมเนี่ย อือหือก็คือจะมองไกลๆนะคะ นี่นะคะคือกิ่ง เห็นไหมกล้องอยู่ตรงไหน <laughs> นี่ค่ะกิ่งที่ได้มานะคะ ก็จะลองเอามาทำดู ได้ไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไร นี่คือการทดลองค่ะ ทดลอง แล้วก็จะปาดตรงขั้วเขานะคะ เดี๋ยวปาดก่อนถึงค่อยดูดีไหม เดี๋ยวปาดก่อนแล้วค่อยให้ดูแล้วกันนะคะ ทำการปาดข้างนอกก่อน ก็จะลองทำดูละค่ะ ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร ยุงก็เยอะจังเลย ยุงบินกันวึ้งว้างวึ้งว้าง ส่วนที่ต้น เดี๋ยวจะเอาตรงข้อไหนดี ตรงช่วงนี้แล้วกัน มองเห็นไหมเอ่ย อ๋อ มันที่นี่ไป โทรศัพท์ได้เท่านี้ค่ะ ไปไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยให้ชมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลอง บากเข้าตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเอายอดนั้นเสียบเข้าไป แต่ว่ากล้องมองไม่เห็นน่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไว้ดูทีหลัง อุ้ยยุงกัด ตัดทิ้งเลยแล้วกันกิ่งนี้ นี่ อุ้ยไวไปหรือเปล่า นี่นะคะ บากตรงนั้นแล้ว แล้วก็กิ่งนี้ก็คือตัดให้เขาแหลมๆแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะเสียบใส่ด้วยกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูอีกทีนะคะ ไม่ได้ก็คงจะต้องได้มีการปาดหน้าปาดหลังแล้วค่ะ <laughs> ให้เป็นเหลือ แหลมๆนะคะ เพื่อที่จะได้เสียบลงไปได้ โอเคค่ะ เสียบได้อยู่ แต่อีตอนพันนี่แหละ จะพันอยู่ไหม อุ้ย <laughs> จะมีปัญหาอีตอนพันเนี่ยแหละค่ะ จะพันได้ไหม คือต้องเอาเทปพันให้เขาติดกันเนี่ยนะคะ มันก็ยากอยู่นะ เพราะว่า ยางเขาออก พันไปแล้ว ก็จะหลุดเพราะว่าโดนยางเขาเนี่ยแหละ นี่นะคะ ออกมาในลักษณะนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะคะ ก็ต้องรอดู <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แต่เดี๋ยวป้านอมก็จะพันเขาเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อความ มั่นใจว่าเขาน่าจะติดให้เรา เดี๋ยวจะพันตรงช่วงข้างบนเขาขึ้นมาอีกสักหน่อยนึง เพื่อกันไม่ให้น้ำเข้าด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะ แล้วเรามาลุ้นกันว่า มันจะติดให้เราไหมสำหรับยอดใหม่ ถ้ายอดใหม่ติดเราก็จะตัดยอดเก่าทิ้งไปนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ